ดี๋ยวผมเข้าไปหยิบ
ได้ โอเค อึ๊บ สิรินธรนะพี่ถ่ายก่อน สองถุง ไม่ต้องทอน จ้ะ
ต้องขอโทษครับ
จ้ะ ขอบคุณมาก
ผมสวม face shield
เออ face shield เออ face shield
โอเคครับ
หรือจะเอาหน้ากากอีกอันนึงพี่ออนใหม่ให้เอาไหม
อันนี้ก็ได้ครับมี face shield อยู่ครับ
อ่า โอเค
น่าจะได้อยู่ครับ
ได้จ้ะ เอาเงินไปด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย
ยังใช่ไหม
อันนี้ก็คือเว้นระยะห่างตลอดกับลูกค้า
เออเออ
ก็เลยรอดมาได้ถึงทุกวันนี้
เออ ดูแลตัวเองดีๆนะ ไอแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ไม่ต้องกลัวเปลืองเลย พี่เอาใส่ฟอกกี้ฉีดเลย
อ๋อโอเคผมก็ผมก็มี
พี่ฉีดทั้งตัวเลย
เจล
<laughs> หัวยันเท้า เพราะว่าพ่อพี่ทั้งนอนคว่ำทั้งอะไรสอดท่อ
เราดูแลเรา
ดูแลตัวเองดีๆนะ ขอบคุณมากๆจ้ะ ขอบคุณน้องไลแมนนะคะ ตอนนี้มาเอาของไปให้ ทีมแพทย์กับพยาบาลที่โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ พวกพี่ก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันเลย เหมือนกัน
เราเว้นระยะ
เว้นระยะห่าง
คือเรารักษาตัวเราด้วยแล้วก็เราก็รักษาลูกค้าด้วย
ใช่ ใช่ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
หากวันใดที่เธอทุกข์ใจอะไรสักอย่าง แล้วเธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร โปรดคิดถึงฉัน เรียกฉันมาอยู่ใกล้ๆ แม้เธอจะอยู่แสนไกล ฉันพร้อมจะไปดูแล ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ช่วยได้แน่นอน ไม่ต้องร้อนใจ ฉันจะกอดเธอไว้ให้อุ่น เรื่องราวมากมายที่คุณพบเจอกับปัญหา ฉันฮีโร่ของเธอ จะไปช่วยเช็ดน้ำตา ฮีโร่คนธรรมดาจะไปหาเธอ สิ่งที่เผชิญเธอไม่ได้เดินลำพังสักหน่อย ฉันคอย take care ให้เธ อปลอดภัย อุปสรรคกี่ร้อนหนาว เรื่องราวความทุกข์ใดๆ เพียงแค่เธอไว้ใจ ให้ฉันดูแล ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ช่วยได้แน่นอน ไม่ต้องร้อนใจ ฉันจะกอดเธอไว้ให้อุ่น เรื่องราวมากมายที่คุณพบเจอกับปัญหา ฉันฮีโร่ของเธอ จะไปช่วยเช็ดน้ำตา ฮีโร่คนธรรมดาจะไปหาเธอ ไม่ต้องร้อนใจ ฉันจะกอดเธอไว้ให้อุ่น เรื่องราวมากมายที่คุณพบเจอกับปัญหา ฉันฮีโร่ของเธอ จะไปช่วยเช็ดน้ำตา ฮีโร่คนธรรมดาจะไปหาเธอ คนธรรมดาคนนี้ จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของเธอ หากวันใดที่เธอทุกข์ใจอะไรสักอย่าง แล้วเธอ ก็ไม่รู้จะทำ